ครับถ้าพูดถึงความสำเร็จของสมาชิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับเรามีจำนวนผู้ประสบความสำเร็จต่อเดือนต่อปีเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งครับ
หนึ่งของประเทศเลย
ตรงนี้ชูได้เลยอันดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งตรงนี้เกิดจากอะไรครับเกิดจากความตั้งใจของบริษัท
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่อยากจะสร้างโอกาสอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพที่ดีๆเนี่ย
ใช่
สามารถพึ่งพิงได้เนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆ
ค่ะ
นะและโดยเฉพาะผมเองก็มีประสบการณ์ในด้านการขายตรงมาก่อนนะครับเป็นสิบปี
ยาวนาน ในหลายบทบาท
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเปิดบริษัทนีโอไลฟ์
ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มีประสบการณ์ด้านของผลิตภัณฑ์ด้านของสุขภาพ
ค่ะ
นะครับคือเราเป็นบริษัทที่จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพที่มีคุณภาพสูง
ค่ะ
คุณภาพเทียบเท่าการผลิตยาแผนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ขายดิบขายดีนะแบบจนสร้างโอกาสทางธุรกิจทำให้สมาชิกได้ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย
ค่ะ
แบบวันนี้ค่าสมัครเข้าร่วมธุรกิจครับเท่าไหร่ครับประธาน
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทค่ะแล้วก็พร้อม
นี่ชุด
พร้อมถ้ามีถ้ามีบัตรสมาชิกด้วยนะคะก็สามสิบบาทรวมกันแล้วก็เป็นห้าสิบบาทค่ะตลอดชีวิตเลยนะคะ
ครับ ครับ สมัครครั้งเดียวเป็นสมาชิกตลอดชีพ
ตลอดชีวิตเลย
ไม่ต้องต่ออายุประจำปี
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่บังคับซื้อนะครับไม่ต้องรักษายอดประจำเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะซื้อได้ตามสะดวก
ใช่
คำว่าไม่รักษายอดประจำเดือนเนี่ยอย่าคิดว่าซื้อครั้งเดียวแล้วจบนะ
ค่ะ
คือเราเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยซื้อได้ตามอิสระ
ใช่ไม่บังคับซื้อ
ซื้อซ้ำได้ตามใจชอบ
ใช่ค่ะ
นี่คือบริษัทที่สุดยอดนะ
แล้วแต่ท่านนะคะ
กับถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงคุณภาพไม่สูงจริงเนี่ยนะครับเราไม่ปล่อยให้อิสระหรอกต้องบังคับให้ซื้อเท่านั้นเท่านี้เพราะถ้าไม่บังคับซื้อเนี่ยขายไม่ออกครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่นี่อะไรนะครับเราไม่ต้องบังคับซื้อ
ไม่บังคับนะคะก็ซื้อกันอยู่แล้ว
ไม่ตามสะดวกซื้อกันโอ้ยสนุกสนานกันแต่ละเดือน
ซื้อกันอย่างสนุกสนานสุทานกันแบบ
เป็นบริษัทที่ขายดิบขายดีงานจัดงานมอบเข็มประดับเข็มประจำเดือนเนี่ยโอ้ขายไม่ทัน
ทาน ค่ะ ทานอาหารเสริมเหมือนขนมกันเลยอะค่ะเนียวไลท์ใช่
อ่า
ก็จะ
เพราะว่าเป็นสินค้า
เป็นลมหมา
ใช่ค่ะ
ที่ มีประโยชน์จริงๆแล้วก็ใช้แล้วมันเห็นผลคุ้มค่าคุ้มราคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับคงไม่ต้องไปโม้โอ้อวด
โฆษณามากมาย
โฆษณาเกินจริงแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยว่ากันด้วยคุณภาพจริงๆ
เพราะว่าบางคนก็มานั่งถามเนียวไลท์ว่าทำไมไม่เอาสินค้ามาขาย
อ่า ทำไมไม่ ทำไมไม่บอกรักษาโรคนั้นรักษาโรคนี้เอาคนป่วยนั้นมาโม้อย่างนั้นโม้อย่างนี้แต่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่ว่า
หน้าจอบ้างอะไร ใช่ค่ะ ค่ะแต่ ค่ะ
จริงๆแล้วธุรกิจสุขภาพเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะโฆษณานะครับยกตัวอย่าง
ใช่ โอ้อวด
ใช่
อ้างตัวอย่างหรืออวดเกินจริงได้
ใช่ ได้
นะครับมีกฎหมายห้ามไว้แต่นีโอไลฟ์ของเราอยู่ได้เพราะเราขายคุณภาพสินค้าจริงๆ
นะคะ ใช่ ใช่กินดีแล้วบอกต่อกันไป
เรียกว่าสินค้า ขายตัวมันเองได้นะครับดังนั้นท่านอยากจะได้ธุรกิจที่ขายตัวเองได้นีโอไลฟ์พร้อมแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ